สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Phanitanong หมอกมีชัย อยู่ชั้นม.4/1 เลขที่31ค่ะ มาอ่านบทนมัสการมาตาปิตุคุณค่ะ ข้าขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดอยากลำบากกาย ตะทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือลู่วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบเทียบชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพสุนธรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานันต์ แท้บูชนียอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ